สวัสดีค่ะที่สะพานทะเลบ้านครูกุ๊กนะคะ วันนี้เมนูตอนเช้าๆนี้ก็คือ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรมากินนะคะ ก็เลยนึกถึงเมนูที่สะพานทะเลบ้านครูกุ๊กค่ะ ครูกุ๊กมีห่อหมกปลาส้มปลาตองนะคะ ถอดก้างด้วยนะคะ อยู่ที่ห่อหมกละ 10 บาทนะคะ จะมีทั้งไอ้แบบจะทานแบบดิบๆก็ได้นะคะ หรือว่าจะทานแบบสุกแล้วก็ทอดได้เลยนะคะ แล้วก็ปลาส้มปลาจีนนะคะ ลวกผัก ตำแจ่วใส่ปลาร้าปลาสร้อยนะคะ ที่สะพานทะเลบ้านครูกุ๊กอีกเหมือนกันนะคะ มาชิมสิคะว่ารสชาติเขาจะเหมือนเดิมไหม ชิมที่อะไรก่อนดีเนาะ ชิมที่อ่ะค่ะ ส้มปลาตองทอดนะคะ ดูนะคะ ทานกับข้าวร้อนๆ ลวกผัก อันนี้ก็แซ่บนะ มาดูแบบดิบ ดูนะ เนื้อปลาแน่นๆเลย ลวกผักผงชูรสเนี่ย แซ่บ ขอบคุณครับ มาดูที่นึ่งปลาค่ะ นี่นึ่งปลา นึ่งปลาส้มปลาจีนนี่ค่ะ ก็แซ่บอีกแล้วนะคะ นึ่งไม่นาน จ้ำแจ่วลงไป ม้วนลงไปเลยค่ะ ทานผักให้เป็นผักสมุนไพร มีแต่อันแซ่บๆไหมคะ เชิญนะคะ มาเลือกซื้อเลือกหานะคะ ห่อหมกละ 10 บาทนะคะ แล้วก็กิโลละ 180 บาทค่ะ เทศบาลทะเลบ้านครูกุ๊กนะคะ สวัสดีค่ะ